ห้างได้ต่อเติมอาคารจ่ายค่าใช้จ่ายไป สิบ ล้านบาท มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดแสน ห้างใช้สิทธิภาษีซื้อและคิดค่าเสื่อมราคาตามอายุคงเหลือ สิบ ปี งบการเงินแห่งนี้เขามีเขามีกำไรหรือขาดทุนนะคะ
กำไร
กำไรอ่ะแน่นอนแหละเวลานั้นอ่ะจุดที่สองคือนอกจาก ที่เราจะไปดูว่ารูปแบบรายงานนั้นอ่ะเป็นแบบไหนนะคะเราก็ยังดูด้วยว่า มันมีกำไรหรือมันมีขาดทุนล่ะ มีกำไรหรือมีขาดทุนล่ะเพราะว่าเวลาที่เราจะไปเขียนในรายงานเราก็ต้องเขียนว่ามันเป็นกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิใช่ไหมคะเพราะว่าในบางครั้งโจทย์ก็ ออกข้อสอบทั้งแบบมีกำไรกับแบบขาดทุน อันนี้ค่ะผิดข้อยกเว้นเขาคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยตามอายุคงเหลือคือสิบปี ผิดหนึ่งไหมคะเราไล่ไปอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับไม่มีเอกสารไม่เกี่ยวกับการบันทึกบัญชี ถัดมาค่ะผิดสองหรือเปล่าผิดสองเรื่องหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปคือมาตรฐานการบัญชี ค่าเสื่อมเนี่ยเขาคิดตามอายุคงเหลือสิบปีผิดสองไหมคะ อ่ะอาจารย์ต้องอธิบายหลักการบัญชีแล้วค่ะว่าการคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ย
บัญชีคิดยังไงก็ได้
หลักการบัญชีคิดยังไง
บัญชีคิดยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็บัญชีก็คิดตามผู้บริหารไปว่าจะห้าปีสิบปีก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดทางภาษีเนี่ย
ต้อง
เนื่องจากเป็นอาคารเนี่ยมันต้องยี่สิบปีแต่เขาไปคิดสิบปีแปลว่าข้อนี้ผิดข้อสี่
ใช่
ข้อยกเว้นสี่นะฮะไม่ใช่สองเพราะว่าสองเนี่ยเราสมมุติฐานไว้เลยว่ามันก็แล้วแต่ผู้บริหารนะฮะว่าอายุมันจะเท่าไหร่ ข้อนี้ผิดสี่ตัวเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูก่อนนะคะทุกท่านดูก่อนนะห้างเนี่ยเขามีการต่อเติมนะ เคสเนี้ยคือการต่อเติม ต่อเติมอาคาร การต่อเติมอาคารนะคะตามหลักการทางบัญชีนะคะก็คือว่าเขาอ่ะจะคิดตามอายุมูลค่าคงเหลือ หมายถึงอะไรเหมือนเหมือน เหมือนเวลาอาจารย์เจี๊ยบอะค่ะทำอาคารไว้แล้วพอทำอาคารไว้แล้วปุ๊บก็เลยมีการต่อเติมโดยการทำครัวออกไปข้างนอก อย่างเงี้ยค่ะทำครัวออกไปข้างนอกคิดว่าครัวกับตัวอายุอาคารมันจะเท่ากันไหมคะ หือ เท่าเท่าเท่าเพราะว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในส่วนเดียวกันคือต่อเติมให้มันติดกันนะคะ ส่วนใหญ่เราก็มองกันว่าในทางบัญชีนะคะ คือการต่อเติมไม่ว่าจะเป็นต่อต่อห้องครัวไปนิดนึงหรือสร้างห้องน้ำเพิ่ม หรือกั้นห้อง ลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยคือการสร้างเพิ่ม ภายหลังการสร้างเพิ่มภายหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คืออายุของส่วนที่สร้างเพิ่มน่ะมันก็จะไปกับอาคารหลักนั่นแหละ ถูกไหมคะ มันก็จะเป็นอายุอาคารตัวหลักนั่นแหละตัวแรกเลยเพราะฉะนั้นไอ้อาคารตัวแรกสมมติว่าเรา คิดค่าเสื่อมอยู่ยี่สิบปี แต่เราใช้มาแล้วสิบปีเราก็มองว่าเออแม้จะต่อเติมมันก็ยังเหลือสิบปีนั่นแหละอันนี้คือทางบัญชีทางบัญชีส่วนใหญ่จะคิดตามตามข้อเท็จจริงที่ เอ่อใช้งานอยู่เลย เหมือนเหมือนซื้อรถมือสองมา ซื้อรถมือสองมาค่ะทางบัญชีบอกว่าจะขับได้อีกสามปีนะ แล้วมันก็จะพังแล้ว ไอ้รถคันนี้เขาก็จะคิดค่าเสื่อมราคาสามปี แต่ในทางภาษีเขาไม่ได้สนใจมือหนึ่งมือสองว่าคุณเคยใช้งานกันมากี่ปีกี่นานละ ตามมาตราหกสิบห้า ทวิวงเล็บสองใช่ไหมคะสรรพากรเขาก็จะกำหนดเอาไว้เลยว่าค่าเสื่อมเนี่ยให้คิดกี่ปีโดยไม่ได้มองในตัว นั้นว่าซื้อมาเป็นมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่อ่ะดังนั้นการต่อเติมอาคารตรงนี้ค่ะเขาก็เลยคิดตามอายุการใช้งานที่เหลืออยู่ ที่สิบปี ดังนั้นข้อนี้ค่ะข้อสิบห้านะคะก็เลยไม่เข้าข้อยกเว้นข้อที่สองเพราะว่าหลักบัญชีก็ถูกแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นเราอ่านดีๆก่อนว่าเอ๊ะเขาต่อเติมอาคารหรือว่าเขาสร้างอาคารใหม่ งั้นก็ไปผิดสี่ตามที่อาจารย์มานพบอกเลยนะคะผิดสี่